สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า วันนี้ก็กลับมาพบกับครูตอยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ชื่อว่าการคัดลายมือของเรานั่นเองนะคะอ่ะการคัดลายมือ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่าการคัดลายมือมีความสำคัญกับเราอย่างไงอ่าครูตอยลองให้นักเรียนฝึกคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนลายมือที่สวยงามปุ๊บเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรต่อผู้อ่าน อ่าถ้าคนมาอ่านปุ๊บ ถ้าคนเห็นตัวหนังสือเราสวยเนี่ยอ่าจะมีประโยชน์ยังไงนะคะ มีประโยชน์ยังไงเอ่ย คิดได้ไหมอ่าลองคิดกันดูซิอ่านะคะ ถ้าเกิดว่าครูตอยเป็นผู้อ่าน ครูตอยเห็นคุณที่เขียนลายมือนี่สวย คัดลายมือสวยมาให้ครูตอยเนี่ยนะจะทำให้ผู้อ่านอ่านเป็นยังไงคะ อ่านง่ายใช่ไหมคะ โดยที่แบบครูตอยก็ไม่ต้องมาคาดเดาเนื้อหาเลยว่า เอ๊ะ คำนี้เขียนอะไรอ่ะ คำนี้เขียนว่ายังไงอ่ะ ไม่เห็นเลย เขียนอะไรก็ไม่รู้วัดกันใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าลายมือเราสวย จะทำให้ผู้อ่านอ่านง่าย แล้วก็ดูก็สบายตาเรียบร้อยสวยงามนั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าเราเขียนลายมือไม่สวยเนี่ย เขียนยังไงก็ไม่รู้นะคะ เขียนหวัดมากๆลายมือไม่สวย คนอ่านก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเราเขียนอะไรอ่านยากบางทีก็แบบอาจจะผิดพลาดไปได้ อ่านผิดพลาดทำให้เนื้อหานั้นคลาดเคลื่อนไปได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกคัดลายมือนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการคัดลายมือมีวิธียังไงบ้าง ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ครูตอยเชื่อว่าเราสามารถทำให้ลายมือของเราเนี่ยสวยงามได้และเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอ่านได้นะคะอ่ะเราไปดูพร้อมกันนะคะ การคัดลายมือ เขาบอกว่ามีกลอนบทหนึ่ง เขาบอกว่าเขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแน่ถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพลางเพ่งแล้วเล็งแลอ่าเพราะฉะนั้นในการคัดลายมือไม่ใช่แค่ว่าจะเขียนแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำให้ถูกหลักตั้งแต่การนั่งใช่ไหมคะ การจับดินสอจับปากกา วางสมุดอย่างไรนั่นเองนะคะ มาวันนี้เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในการคัดลายมือคืออะไร การคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักของการเขียนคำนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงก็คือความถูกต้องแน่นอนการคัดลายมือสิ่งที่เขาจะต้องรู้คือหนึ่งเขียนถูกหรือไม่นะคะ เขียนถูกอ่ะเช็คปุ๊บอ่ะถูกต้องเขียนถูกแล้ว ตัวอักษรเขียนถูกต้องหมด เขียนปุ๊บอ่านง่ายหรือเปล่า ตัวหนังสือเรียบร้อยหรือไม่ มีการเว้นช่องไฟหรือไม่ ช่องไฟก็คือระยะห่าง ระยะห่างเท่ากันหรือไม่ มีวรรคตอน เขียนตัวอักษรเนี่ยสูงเท่ากันไหม วางรูปพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ถูกที่หรือเปล่า แล้วก็พร้อมทั้งตัวสะกดตัวการันให้ถูกต้อง อันนี้แหละค่ะ คือเป็นวิธีของการคัดลายมือ อ่ะ มาดูซิว่าการคัดลายมือทำอย่างไรบ้าง นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นพี่รูปการ์ตูนตรงนี้ไหมคะ อ่า พี่เขาก็นั่งคัดลายมืออยู่ตรงนี้ อ่ะ มาดูกัน วิธีการคัดลายมือที่ถูกต้องทำยังไง อันดับแรกเขาบอกว่านั่งตัวให้ตรง เขียน เขียนด้วยมือขวา นะคะ เขียนด้วยมือขวาข้างที่เราถนัด สมมุติเราถนัดมือขวา เขียนด้วยมือขวา ส่วนมือซ้าย เห็นไหมคะ มือซ้ายของพี่เขาจะวางไว้ที่ไหน อ่า ส่วนมือซ้ายนะคะ วางไว้บนกระดาษตรงนี้นะคะ วางไว้บนกระดาษหรือสมุด ทำไมถึงต้องเอามือซ้ายวางล่ะ เพราะอะไร เพราะไม่ให้กระดาษหรือสมุดเลื่อนไปมา ถ้ามันเลื่อน เป็นยังไงคะ เวลาเราเขียนตัวอักษรมันก็จะแบบ เอ้ย เดี๋ยวไปทางซ้าย เอ้ย เดี๋ยวไปทางขวานะคะ ข้อศอกนะคะ จะวางไว้บนโต๊ะขณะเขียน สายตาในขณะที่มองตรงนี้จะห่างประมาณหนึ่งฟุต ก็คือหนึ่งไม้บรรทัดของเรานั่นเองที่กะเอานะคะ ในท่าของการจับดินสอหรือปากกาทำอย่างไรให้ถูกต้อง เขาบอกว่าในการจับดินสอหรือปากกา นักเรียนดูนะคะ ใช้อ่ะสมมติอันนี้เป็นดินสอ ให้ใช้นิ้วชี้อ่ะตรงนี้ กับนิ้วโป้งนะคะอ่ะมาดูนิ้วชี้กับนิ้วโป้งทำยังไง นิ้วโป้งนิ้วชี้จับดินสอหรือปากกาไว้แบบนี้ นะคะ แล้วเอานิ้วกลางของเราตรงนี้ค่ะ รองรับไว้อ่ะท่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะอ่ะเห็นในภาพไหมคะภาพในภาพในวงกลมนั้นจะชัดกว่านะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอียง นะคะอ่ะดูตัวอย่างในรูปภาพนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนาะอ่านะคะ ใช้นิ้วอะไรบ้าง นิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางรองรับนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้แหละค่ะคือวิธีการจับดินสอหรือปากกา ต่อไปนะคะ เวลาเขียน เขียนตัวอักษรให้ถูกสัดส่วน และตัวอักษรจะต้องตั้งตรง แสดงว่าเวลาเราเขียนตัวอักษรจะต้องเป็นยังไงคะ แนวตรงบางคนเอียง ใช่ไหมคะ นั่นก็ไม่ใช่ ต้องตั้งตรง การเขียนพยัญชนะไทยให้เน้นย้ำเสมอว่าทุกทุกครั้งจะต้องเริ่มเขียนตรงไหนก่อน เขียนหัวก่อนนั่นเองนะคะ สมมุติพยัญชนะที่มีหัวได้แก่ครูตอยเขียนมอม้านะคะ เราก็จะเขียนมอม้าอ่าเริ่มตรงที่หัวก่อน นะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ ตามหลัก อ่าหรืออย่างนี้นะคะวอแหวนบางคนติดนิสัยเขียนวอแหวนฉันเริ่มตรงไหนคะฉันเริ่มฉันขอเริ่มตรงนี้อ่าอย่างนี้ถูกหลักไหมคะไม่วอแหวนเป็นพยัญชนะที่มีหัวเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มหัวก่อนโดยที่อ่าวงกลมหัวก่อนแล้วค่อยลากขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆเขียน ลงมาแบบนี้โอเคนะคะเพราะฉะนั้นทุกตัวเราจะต้องต้องเริ่มหัวก่อนด้วยตัวอักษรเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบแต่เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ถัดไปว่ามีแบบไหนบ้าง ก็จะมีแบบหัวกลมแล้วก็แบบหัวสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งเราจะเรียกแบบนี้ว่าแบบอารักษ์นะคะถ้าเขียนแบบใดจะเขียนเป็นหัวเหลี่ยมหรือว่าหัวกลมก็ควรจะเขียนเป็นแบบเดียวกันหมดไม่ปนกันนั่นเอง ในการเขียนหัวก็ยกเว้นพยัญชนะตัวไหนคะที่ไม่ต้องเขียนหัวเอ่ยกอไก่กับทอทงนั่นเองซึ่งเป็นพยัญชนะที่มีหัวไหมไม่มีนะคะอ่ะดูสไลด์ต่อไปค่ะในการคัดลายมืออ่านนักเรียนดูนะคะอ่ะดูนะคะวางสระเวลาถ้าเขียนเป็นคำนักเรียนจะเห็นว่ามีสระกับพยัญชนะเออมีสระใช่ไหมคะวรรณยุกต์อะไรต่างๆมันจะอยู่เหนือพยัญชนะนะคะหรือใต้พยัญชนะเหนือก็คือด้านบนใต้ก็คือด้านล่างตรงนี้นะคะอ่าเขาบอกว่าให้ทำยังไงเขาบอกว่าวางสระที่อยู่เหนือพยัญชนะหรือใต้พยัญชนะและวรรณยุกต์เหนือหรือใต้เนี่ยให้ตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้อย่างเช่นคำว่าไม่ แสดงว่าไม้เอกอยู่ตรงนี้นะคะเราควรจะใส่ตรงเส้นหลังก็คือตรงขีดของมอม้าตรงนี้ไม้เอกถึงจะวางไว้ตรงนี้ถ้าเราเอาไม้เอกไปวางไว้ตรงหัวตรงนี้ถูกไหมคะไม่ถูกเราจะไว้ตรงเส้นหลังของพยัญชนะเหมือนกันค่ะสระอึเห็นไหมคะเราก็วางไว้เส้นหลังให้ตรงกับเส้นหลังคือเส้นขีดข้างหลังของขอไข่ นั่นเองอ่ะมาดูตรงไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างนะคะดูสระที่อยู่ข้างล่างอย่างเช่นสระอุปุ๋ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางตรงเส้นหลังของพยัญชนะเห็นไหมคะก็คือสระอุตรงนี้เราวางตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะคือไม่ถูกต้องนั่นเองถ้าเกิดว่ามันมีพยัญชนะต้นสองตัวล่ะนะคะพยัญชนะต้นสองตัวที่เราเคยเรียนก็คือจะมีอักษรนำหรือคำควบกล้ำนะคะเขาให้ทำยังไงเขาให้วางสระหรือวรรณยุกต์ให้ตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะตัวที่สองอย่างเช่นนักเรียนเห็นไหมคะคำว่าปล่องเป็นคำควบกล้ำควบกล้ำแท้ไหมคะ พยัญชนะต้นมีกี่ตัวสองตัวคือกอไก่ลอลิงเพราะฉะนั้นเขาจึงวาง นะคะวรรณยุกต์เอกไว้ตรงไหนตรงเห็นไหมคะเส้นหลังของลอลิงถ้าเกิดเอาวรรณยุกต์เอกเอาไม้เอกไว้ตรงนี้ ถูกไหมคะ No ไม่ถูกนั่นเองนะคะเหมือนกันค่ะคำว่าหม้อมีพยัญชนะต้นกี่ตัวเป็นอักษรนำมีพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมคะสองตัวก็คือหอหีบแล้วก็มอม้าใช่ไหมเอ่ยอ่ะมีหอหีบแล้วก็มอม้าสองตัวนะคะอ่ะมาดูไม้โทจะต้องอยู่ตรงไหนวรรณยุกต์โทเขาก็ต้องให้ตรงกับขีดนะมอม้าใช่ไหมคะตรงนี้ถ้า เราเอาไม้โทไปใส่ตรงหอหีบตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ถูกต้องนั่นเองอันนี้คือหลักการคัดลายมือง่ายๆนะคะอ่ะต่อไปการคัดลายมือต่อไปในการเขียนตัวอักษรที่มีเชิงหรือมีความสูงตัวอักษรที่มีเชิงคืออะไรก็คือตัวอักษรที่มันมีอ่าเช่นเดียวผู้หญิงข้างล่างดอชดาเขียนลงมานะคะก็คือไม่ได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันคือมีเชิงตอปักตักหรือถอฐานหรืออาสระไม้สระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนสระโอซึ่งมันจะอยู่สูงกว่าบรรทัดทำอย่างไงเขาบอกว่าให้เขียนลงล่างหรือขึ้นบนประมาณครึ่งหนึ่งของตัวอักษรปกตินั่นเองนักเรียนเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะแสดงว่าเส้นนะเส้นบรรทัดเราจะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราลากลงมาก็ประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะประมาณนี้ข้างบนก็เหมือนกันค่ะเพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง นะคะให้ประมาณนี้หรือตัวรึก็ลากลงมาครึ่งหนึ่งตัวรือก็ลากลงมาทั้งคู่นะคะอันนี้นะคะเป็นต้นนะคะต่อไปในการเขียนตัวเลขไทยถ้าเกิดเป็นตัวเลขไทยเราเขียนอย่างไรในการเขียนตัวเลขไทยเนี่ยนะคะเขียนให้สูงเพียงครึ่งหนึ่งของตัวอักษรปกติก็คือเขียนครึ่งหนึ่งของตัวอักษรปกตินักเรียนเห็นภาพนะคะเช่นการคัดลายมือเวลาเขียนตัวเลขไทยก็ครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งเส้นนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนอกจากที่เราจะเขียนให้ถูกต้องตามหลักของวิธีการเขียนคัดลายมือแล้วเราจะต้องรู้ด้วยว่า ประโยชน์และก็คุณค่าในการคัดลายมือมีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในประโยชน์หรือคุณค่าของมันสิ่งแรกเลยการคัดลายมือการเขียนก็เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มันสามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายทอดความรู้ความคิดไปสู่บุคคลอื่นได้เราเขียนอะไรมาเป็นการสื่อความเข้าใจระหว่างบุคคลช่วยพัฒนาความคิดช่วยอะไรก็ตามต่างๆแต่นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของการเขียน ถ้าเกิดเราเขียนไม่สวยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคนอื่นก็จับใจความของเราไม่ได้ไม่รู้ว่าเราเขียนอะไรเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการคัดลายมือสิ่งแรกก็คือหนึ่งทำอะไรได้บ้างคะหนึ่ง ทำฝึกสมาธิเราใช่ไหมคะฝึกให้เรามีสมาธิฝึกเขียนนะคะมีสมาธิในการเขียนสองทำให้เราฝึกฝนตัวหนังสือของเราจะได้สวยน่าอ่านนะคะพออ่านอ่านปุ๊บก็เข้าใจที่เราเขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยลายมือเราก็สวยงามนะคะฝึกอีกอย่างหนึ่งก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยให้เราเขียนอักษรไทยได้ถูกต้องเขียนตัวหนังสือไทยอักษรไทยได้ถูกต้องตามหลักนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ ข้อควรปฏิบัติถ้าเกิดเราจะเขียนอะไรก็ตามเนี่ย เราควรมีข้อปฏิบัติอะไรบ้างถ้าเราจะเขียนคัดลายมือส่งครูหรือว่าเขียนงานอะไรก็ตามส่งคุณครูนะคะข้อปฏิบัติและมารยาทที่ดีในการเขียนจะมีอะไร อันดับแรกสิ่งสำคัญนะคะก็คือหนึ่งควรเลือกใช้กระดาษที่มีสีขาวและก็มีเส้นบรรทัดไม่ยับหรือฉีกขาดอันนี้สำคัญเลยนะคะกระดาษจะต้องไม่ยับส่งมาก็ต้องให้เรียบร้อยนะคะไม่ฉีกไม่ขาดนั่นเองเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดหรือจะครึ่งบรรทัดก็ได้ก็อยู่ที่คำสั่งที่บอกนะคะต่อไปเวลาเขียนเราต้องดูด้วยเขียนสะกดคำถูกต้องหรือเปล่าประโยคถูกต้องตามหลักไหมนะคะเขียนให้ถูกการย่อหน้าของความสำคัญของข้อความก็ต้องย่อหน้าด้วยเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องชัดเจนสิ่งสำคัญในข้อสุดท้ายถ้าเขียนผิดทำอย่างไรลบให้สะอาดค่ะไม่ควรขูดขีดหรือฆ่านะคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้งานของเราไม่เรียบร้อยไม่ใช่ว่าฉันเขียนคำนี้ผิดนะคะสมมติฉันเขียนคำว่ามออีมีแต่ฉันไปใส่ไม่เอกมีโอ้ยฉันสะกดผิดไปฆ่าตรงนี้ถูกไหมคะไม่เราต้องลบใช้ลิควิดหรือว่ายางลบลบนะคะแล้วก็เวลาเราเขียนคำไหนผิดเราไม่ควรไปขีดฆ่ากากบาทไม่เอานะคะไม่ควรทำเลยเพราะฉะนั้นเขียนผิดก็ต้องลบให้สะอาดนะคะอ่ะต่อไปอันนี้เป็นแบบอักษรที่เราใช้ฝึกคัดลายมือซึ่งมีอยู่สองแบบแบบแรกนั่นก็คือแบบกระทรวงศึกษาธิการอันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าแบบกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตัวจะกลมนะคะตัวอักษรจะกลมนะคะส่วนแบบอารักษ์จะเป็นแบบเหลี่ยมอ่ะดูตัวอย่างโดยเฉพาะครูตอยให้ดูตัวแรกเช่นกอไก่เห็นไหมคะตรงหัวข้างบนเป็นยังไงคะกลมถ้าเป็นแบบอารักษ์จะเป็นแบบเหลี่ยมขึ้นมานั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ฝึกถ้าเกิดเราจะเลือกแบบกลมหรือแบบเหลี่ยมแบบกระทรวงหรือแบบอารักษ์ก็ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าเอามาปะปนกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะคือหลักวิธีการคัดลายมือนะคะนักเรียนสามารถไปฝึกคัดลายมือได้ซึ่งในแบบฝึกหัดของเราก็มีอยู่นะคะจะอยู่ในหน้าที่อ่ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ จะเป็นการคัดบทร้อยกรองนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกคัดฝึกฝนลายมือของเราจะได้สวยๆน่าอ่านนะคะ ซึ่งฝึกได้ทั้งมีทั้งแบบเต็มบรรทัดแล้วก็ครึ่งบรรทัดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จบแล้ววิธีการคัดลายมือทำอย่างไรให้เราเขียนสวยเขียนดีนะคะ อยู่ที่การฝึกฝนของเราครูตอยเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้และลายมือสวยกัน นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ